คุณกิฟต์อยาก พิสูจน์ไหมว่าไอ้แปลงเนี้ยมันเคยลงแดงมาก่อน
คือเอาพูดตรงๆพี่พูดพี่เก้พูดผมมาเนี่ยผมไม่เชื่อเลย นะครับเพราะว่าอ้อยมันขนาดนี้
<laughs> ใช่
แล้วผมมีวิธีพิสูจน์แล้วครับพี่
ลองดูลองเดินเข้าไปดูครับความแน่นของดินฮะยังแน่นเหมือนเดิม
โอ้โห
<laughs> ถ้าถอดรองเท้านี่รับรองได้ทะลุนะฮะ
โอ้โห ขอโทษนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับ <laughs> น้ำหนักผมเนี่ย เฮ้ยพี่แก้เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
อ่าไอ้ตรงนี้แน่นจริงแต่ว่าตรงนี้มัน มัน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 ไม่แน่นน่ะพี่
อ่า
อย่าบอกนะว่าสายน้ำหยดพี่หยุดแค่นี้มันก็เลยล้วนแค่นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอ้โห
นี่แหละครับเหตุผลที่เราใช้สารไบโอสติมูลันต์ก็คือเราเน้นที่ดินฮะ
เดี๋ยว เมื่อคืนแปแปลงนี้ก็ฝนตกเหมือนกัน
ฝนตกใช่
เดี๋ยวมันไม่อุ้มน้ำเลยพี่
<laughs> มันไหลหมดเลยเพราะว่าดินมันแน่นเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับการแก้ปัญหาระยะสั้นเนี่ยก็คือเราคงไม่แก้ปัญหาโดยการไถทิ้งหรอกครับเพราะว่าต้นทุนมันสูง
โอ้โหมันแน่นมันแน่นจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบแน่นแล้วไม่อุ้มน้ำด้วย
อืม นะครับ จากตรงนี้นะครับเราสามารถสรุปได้ว่าถ้าพืชเรามีอาการลงแดงนะครับเราสามารถแก้ปัญหาโดยบนพื้นฐานทำงานให้คุ้มทุนได้คืออันดับแรกแก้ปัญหาก่อน
ครับ
เพื่อทำงานให้พืชมันเจริญเติบโตได้อันนี้คือเขาเรียกว่าระยะสั้น
ครับ
ส่วนระยะยาวก็คือทำอย่างแปลงเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ใช้ปลูกถั่วปลูกปอเทืองแล้วก็ใช้สารไบโอสติมูแลนต์ช่วย
อ๋อใช้ปลูกถั่วอ๋อ อืมที่
นั่นแหละครับจะทำเป็นระยะยาวได้
ผมถามนิดนึงครับพี่เก้
ครับ
คือดินแน่นแบบนี้มันไม่มีปัญหาการปลูกพืชเลยเหรอครับพี่เพราะว่าโอ้โหไอ้ข้างหน้านี่แน่นมากแต่ว่าผมยอมรับว่าไอ้ตรงที่อยู่บริเวณที่อ้อยปลูกเนี่ยดินมันนุ่มนะครับมันมีปัญหาการปลูกพืชไหมครับดินแน่น
ครับ ปัญหาของดินแน่นเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อหลักๆข้อแรกก็คือ
ครับ
การใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับมันไม่สามารถที่จะให้น้ำเนี่ยละลายแล้วก็ไหลลงไปที่ระบบรากได้เพราะดินมันแน่นมากมันก็ไหลออกไปด้านข้างสังเกตดูนะ
อืม อ่าใช่
ไหลลงมาลงหมดเลย
ตรงนู้นเปียกตรงนี้ไม่เปียกเพราะดินตรงนี้แน่น
ไม่เปียก ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้การใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่
อ่า
ข้อที่สอง รากนะครับจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเพราะว่าดินมันแน่นการชอนชัยหรือว่าธาตุอาหารต่างๆมันก็น้อยไปด้วยนะครับ
อืมก็ดูได้เลยนะครับหญ้าหญ้าบริเวณอื่นขึ้นหมดแต่ตรงนี้ไม่ขึ้นเนาะอืมใช่ครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับ ครับส่วนข้อที่สามสำคัญมากเลยก็คือจุลินทรีย์ดีต่างๆนะครับที่ต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจหรือแม้กระทั่งระบบรากเองที่ใช้ออกซิเจนในในการหายใจซึ่งต้องใช้ช่องว่างในดินนะครับช่องว่างในดินเนี่ยซึ่งมีประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับน้ำและอากาศ แต่ถ้าตอนมันมีแค่น้อยกว่า
อ่าครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปเนี่ยช่องว่างไม่มีละ เพราะฉะนั้นออกซิเจนก็ไม่สามารถซึมลงไปได้จุลินทรีย์ดีก็ตายหมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือพอจุลินทรีย์ตายดินก็มีปัญหาอินทรีย์วัตถุก็น้อยลงทันทีเลยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนข้อสุดท้ายสำคัญมากเลยข้อที่สี่ก็คือ มันไม่อุ้มน้ำเห็นภาพเลยนะครับอุ้มไม่อุ้มน้ำเลยนะฮะ
โอ้อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลย คือไอ้ตรงที่แข็งเนี่ยมันคือคือมัน ถ้าไม่บอกว่าฝนตกเมื่อคืน แต่จริง ๆ ผมเชื่อเพราะว่าดินข้างในเนี่ยมันเปียกชุ่มหมดเลย
ใช่ครับ
ยกเว้นไอ้กองเนี้ยเนี่ยแหละมัน
ครับ
พอมันสุดสายน้ำหยดปุ๊บมันมันแข็งเลยพี่
อืม
หูแข็งมาก ไม่ว่าดินแข็งมากแล้วไม่อุ้มน้ำเลยอ่ะ
อยากรู้ไหมครับว่าผมทำยังไง
ครับ
ต้นทุนต่ำมากๆเลย
ครับ
ระบบน้ำหยดเหมือนเดิมทุกอย่างมีเหมือนเดิมหมดเลยเพียงเราเติม สารไบโอสติมูแลนต์อยู่ไม่กี่ตัว
อ๋ออย่างที่พี่แนะนำผมในคลิปที่แล้วในในแปลงที่แล้ว
ใช่ สัก ก็มีอะไรครับจำได้ไหมฮะ
ฮิวมิก
ฮิวมิก
ฟูวิก
ฟูวิก อะมิโนกลูโคส
กลูโคส อ่า
กรดกลูตามิก
กรดกลูตามิกด้วยนะ
และที่สำคัญก็คือเราต้องการรากใช่ไหมฮะ
อ่า ต้องใช้สาหร่ายด้วย
สาหร่ายอัตราส่วนที่สำคัญคือเท่าไหร่ครับ ห้าต่อสองเท่านั้น
โอ้
นี่แหละครับแล้วราคาไม่ได้แพงเลยนะครับสารไบโอสติมูแลนต์ตัวนี้นะครับ
โอ้โห
ราคาไม่แพงเลยแล้วดูผลที่ออกมานะครับ คุณกิฟต์คิดว่า อย่างเงี้ย เอาสักกี่ตันดิ
โอ้ยถ้าแบบนี้ก็โอ้เป็นสิบขึ้นนะพี่นะ
<laughs> สิบขึ้นใช่ไหมครับก็
ใช่เพราะอ้อยมันสวย
ใช่ผมก็หวังว่าเป้าหมายเราเนี่ยกะจะเพิ่มผลผลิตให้ได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหมายถึงประมาณสิบแปดตันต่อไร่
ครับ
หลังจากที่เราใช้สารไบโอสติมูแลนต์และปรับสภาพดินดีแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้เราคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม ตันต่อไร่
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันคือมันมันลงแดงมาพักหนึ่งมัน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 ไม่เจริญเติบโตพักหนึ่ง
ใช่ใช่ มันชะงักการเจริญเติบโตไปช่วงหนึ่งนะครับนั่นแหละฮะคือเหตุผล
ครับ โอ้โห
นะครับ
แต่ถ้ามองภาพตรงเนี้ยนะ มันเห็นภาพชัดเลยนะพี่ว่า ไอ้บริเวณที่มันอยู่ใต้ต้นคือสายน้ำหยดเนี่ยปกติเนี่ยเราจะวางกันติดต้นอยู่แล้วนะครับ ไอ้ตรงที่สายน้ำหยดน้ำวิ่งไม่ถึงเนี่ยดินมันแน่นหมดเลยนะ
อืม
เนี่ยเดินไปรู้เลยเนี่ย
ใช่
เนี่ย โอ้คือมันแน่นหมดเลยนะครับแต่ไอ้บริเวณที่สายน้ำหยดถึงเนี่ยโอ้ขี้ตะไคร่ยังเข้าเลยเนี่ย
อืม ดินมันนุ่ม นั่นแหละครับนั่นคือผลของการที่ใช้สารไบโอสติมูแลนต์ที่เฉพาะจุดบริเวณนั้นก็จะเป็นบริเวณที่ดินร่วนซุยน้ำอากาศถ่ายเทได้ดีจุลินทรีย์เยอะ
อืม ครับ
แต่อย่างที่บอกครับว่า นี่คือการแก้ปัญหาแค่ละชั่วคราว
อืม
เพื่อไม่ให้ต้นทุนมันสูงนะครับแต่ถ้าระยะยาวก็ต้องกลับไปเหมือนกับแปลงเมื่อกี้นี้ครับก็คือเข้าไปสู่กระบวนการการปรับสภาพดินระยะยาวเลยประมาณนั้นครับ
ครับ ครับ โอเคครับ โอ้โห ผมได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
เดี๋ยว ผมรบกวนให้พี่เก้พาเดินชมแปลงต่อ เพราะว่า ผมอยากจะรู้เรื่องอ่าเกี่ยวกับเชื้อราตัวหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผม
ชื่อว่าอะไรครับ
เตรียมคำถามไว้ก่อนครับ แล้วเก็บคำถามไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวระหว่างเดินดูเรื่อยๆเดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่เก้นะครับ
ได้เลยครับไปงั้นเดี๋ยวไปดูต่อ
ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแม่ธรณีพลิกแผ่นดินพลิกชีวิตเพิ่มผลผลิตชีวิตเปลี่ยน